ครับเพื่อนครับก็เครื่องนี้นะครับเป็นของมิตซูเช่นกันนะครับ เป็นมิตซูสิบ สิบหกนิ้วนะครับ อาการไม่หมุนนะครับก็คือ ขดลวดช็อตนะครับ ช็อตรอบนะครับ ผมก็เลยไปเปลี่ยนขดลวดมาใหม่นะครับ คือตัวนี้นะครับ ซึ่ง ตัวนี้ราคาเปลี่ยนนะครับ ตัวละร้อยสามสิบบาทนะครับ ที่บ้านหม้อนะครับเขาก็จะติ๊กเบอร์มาให้เรานะครับ มีเบอร์สองนะครับ เบอร์หนึ่งเบอร์สามนะครับ สายสีขาวนี่เป็นสายเปล่านะครับ สายสีแดงคือสายไฟบ้านเข้านะครับ มันก็จะมีแค่นี้เองนะครับ แล้วก็จะมีที่หัวนะครับ เป็นสองสีนะครับ เป็นสายคาปานะครับ ใส่สายไหนก็ได้นะครับ ซ้ายขวาได้ แล้วเราเปลี่ยนนะครับ ก็ไม่ยากครับ เราก็ จะเปลี่ยนบูชด้วยก็ได้นะครับ หรือว่าไม่เปลี่ยนก็ได้ครับ เราต้องมาดูบูชว่าบูชมัน เสียหรือเปล่านะครับ เรา อยากจะรู้ว่าบูชเสียหรือเปล่า มาดูแกนตัวเก่าที่เราเปลี่ยนออกไปนะครับ เพราะว่า เราต้องดูนะครับ ถ้าเราไม่ดูเราจะไม่รู้ว่ามันมันเสื่อมหรือเปล่านะครับ นี่คือแกนตัวเก่านะครับ แกนตัวเก่ารอย นี่คือรอยนะครับ ก็คือง่ายๆเลยครับ แกนเก่าเสียแล้วครับ เปลี่ยนแกนด้วยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนบูชตัวข้างหลังด้วยนะครับ เพราะว่ามีรอยอยู่ข้างหลังเยอะเลยครับ แสดงว่าข้างหลังบูชข้างหลัง อ่าเป็นรอยแล้วนะครับ นี้เราก็จะไปซื้อแกนมาใหม่นะครับ ผมก็เลยไปได้เจ้าตัวนี้มานะครับ แกนใหม่นะครับ จะมีร่องอย่างนี้ด้วยนี่ต่อเข้ายากมากเลยครับ จะมีร่องข้างหลังแบบนี้นะครับ นะครับมันจะตัวเท่ากัน แล้วก็ ต่อเข้าไปนะครับ แล้วก็แล้วก็จะ เปลี่ยนแกนแล้วก็ต้องมาเปลี่ยนบูชข้างหลังด้วยนะครับ แต่บูชข้างหน้าสึกหรอเล็กน้อย บูชข้างหน้าเปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ ครับบูชข้างหน้าสึกหรอเล็กน้อยนะครับ ครับเพื่อนครับตัวนี้บูชนี้เราก็แกะออกแบบนี้นะครับ มีสามหางแบบนี้ครับ มันจะอยู่หนึ่ง สอง สามนี้ ง่ายๆครับ เราก็ไปเอาบูชใหม่เข้ามา บูชใหม่นี้คือเราต้องซื้อใหม่เลยนะครับ ตัวนี้เป็นบูชที่ผมซื้อมาใหม่นะครับ เป็นของฮาร์ดดิสสิบหกนิ้วเช่นกันนะครับ ใส่ด้วยกันได้นะครับ แล้วก็วางลงไปนะครับ ในตำแหน่งเดิมนะครับ วางลงไปในตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วก็ตัวรองน้ำมันใส่เข้าไปนะครับ อย่างนี้ครับ ตัวนี้นะครับต้องหงายขึ้นนะครับ ต้องหงายขึ้นอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่คว่ำลงนี้ครับ ต้องหงายขึ้นนะครับ หงายแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้ ใส่เข้าไป ที่รูสามทางนะครับ ที่เรา แล้วก็ปรับแต่งตรงนี้ให้ตรงด้วยนะครับ ครับมันไม่ตรงเราก็เคลียร์มันตรงก่อน โอเคนะครับ ตรงเบ้าอย่างนี้แล้วครับ เราก็กดลงไป ปุ๊บ ตรงนี้ถ้าเรากดแล้วนะครับ มันค้างอยู่นะครับ เรา ใช้ไขควงนะครับ กดให้มันตรงรูนะครับ เราก็ดูว่า รูมันอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ เราก็กดลงไปให้มันตรง ถ้ามันไม่ตรงมันก็ไม่ลงนะครับ นี่ครับ ถ้ามันตรงมันก็จะลง ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ อ่า ส่วนของผมนะครับ จะใช้อะไรก็ได้นะครับ รองข้างล่างนะครับ แต่ งั้นก็ถ้าเรากดมือได้อย่างนี้นะครับ แน่นๆ แล้วก็ไม่ต้องรองก็ได้ครับ กดต่อเข้าไปเลย ครับ แล้วกดต่อเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ ต้องไม่ให้ตัวนี้มันคอนนะครับ ตรงนี้ตัวนี้มันแน่นนะครับ ถ้าคอนใช้ไม่ได้นะครับ ก็คอนก็คือหลวมนั่นเองนะครับ โอเคนี่ครับ ได้ครับ ตัวนี้เข่ง ตึงๆได้แล้วครับผม โอเค เราเปลี่ยนนี้เสร็จนะครับ อันนี้บูทหลังนะครับ เราก็ต้องใส่ตัวนี้ไว้เลย ตัวนี้นะครับ ใส่ในตำแหน่งเดิมนะครับ จริงเราต้อง mark ไว้นะครับ เพราะว่า ตำแหน่งเราจะได้ไม่เพี้ยนนะครับ นี่ผม mark ไว้นะครับ แล้วก็มาดูฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ mark ไว้ฝั่งนี้ ครับ เราจะรู้ได้เลยว่า เจ้าตูดมันหันมาอยู่ตรงไหนครับ อยู่ตำแหน่งนี้ครับผม นี่ครับ ตำแหน่งนี้ โอเคครับ มันจะอยู่ตำแหน่งนี้เลย แล้วก็ออกมา มันก็อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วก็ใส่ <laughs> ใหม่ครับ เอาใหม่ ครับเหมือนกับตรงนี้มัน มันเป็นร่องแบบนี้นะครับ มันใส่ไปมันคับนะครับ ผมก็ใช้กระดาษทรายอย่างนี้ครับ กดลงไปเลยครับ เพื่อจะเอาให้ตรงเป็นร่องมันน้อยลงนะครับ ซึ่งเราเคาะเข้าไปมันก็ไม่เข้านะครับ มันเข้าไม่ได้ ครับ ไม่รู้ว่าทำร่องมาทำอะไรนะครับ กับผม นี่ก็เหลือนิดนึงนะครับ ซึ่งก็ไม่มากเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะลองต่อเข้าไปดูนะครับว่ามันจะเข้าได้หรือเปล่านะครับ ครับเพื่อนครับ ปัญหาเกิดนะครับ พอเราต่อเข้ายากๆนะครับ สิ่งที่เราเจอก็คือ ครับปัญหาก็คืองอครับ นี่ครับ เห็นชัดเจนเลยครับ งอโค้งมาเลยครับ เวลาเราใส่มันก็แกว่งแน่นอนนะครับ ถ้างอลักษณะนี้ นี่ครับ ปัญหาของการตอกแรงและไม่เข้านะครับ ตรงนี้ถ้างอก็มีสิทธิ์ที่จะดังครุกครักครุกครักเหมือนกันนะครับนี่ ผมว่า อืม ปัญหานี้ น่าจะโดนทั้งสองเด้งเลยครับ ก็คือตรงนี้งอเหมือนกันครับ เพราะว่า ดูด้วยสายตาเปล่ายังเจอเลยครับ ยังเห็นเลยนะครับ นะครับ เห็นชัดเจนเลยครับ ไม่น่ารอดครับแกนนี้ น่าจะเป็นเปลี่ยนแกนใหม่แน่นอนเลยครับ ทำเพื่อนก็ต้องลองเสี่ยงดูครับ ไปเคาะให้มันตรงนิดนึงครับ อ่า ถ้าใช้ไม่ได้เราก็ต้องเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะครับ เพราะว่า แกนงอก็มีผลต่อบูทที่เราใส่นะครับ อาจจะไปเบียดนะครับ แล้วก็ทำให้บูทสึกเร็วนะครับ ครับเพื่อนๆครับ ผมจะเอาขดลวดใส่เข้าไปนะครับ ใส่ในเบ้าข้างหลังนะครับ จะมีรอยอยู่นี้ครับ รอยตรงนี้ก็คือช่วงโค้งนี้ครับ ดูเหมือนเราจะมีโอกาสเพียงครั้งเดียวนะครับ คือถ้าใส่แล้วออกไม่ได้นะครับ ใส่แล้วก็คือเวลาแกะแล้วแตกแน่นอนนะครับ ก็อย่างที่บอกครับแกะยากมากครับ อ่า เราต้องใส่ให้ได้จังหวะพอดี แล้วก็ให้รอยโค้งเข้ากับ รอยนี้พอดีเลยนะครับ รอยที่เป็นรอยแบบนี้นะครับ นี่ครับ มันจะเป็นรอยของมันอยู่ แล้วก็ต้องใส่แบบเป๊ะเดียว เป๊ะเดียวแล้วก็กดลงเลยนะครับ ประมาณนี้เลยครับ ใส่แล้วออกไม่ได้นะครับเพื่อน ได้แล้วนะครับ ก็ระยะนี้เลยครับ ให้มันเข้าไปพร้อมๆกันนะครับ อ๋อผมรู้ละเดี๋ยวผมจะจาระบีใส่นิดนึงนะครับ ทำเพื่อนครับก็จาระบีมานะครับ แล้วก็ ใส่ตรงที่มันเป็นร่องนี้ครับนี่ครับร่องเดิมมันนะครับ แล้วก็ป้ายออกไปเลย ให้มันลื่นนะครับ
ไหนสดน้ำดิ
ให้มันลื่น ไม่ต้องเยอะนะครับ เอาแค่ลื่นนะครับ ลักษณะนี้นะครับ
อีหลาทำไมเป็นคนเนี่ยลูกพ่อที่กินหลายแล้วพ่อที่ซื่อๆเออ
นี่ครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เราก็
มันหวงฮอดพ่อฮอดแม่กินที่นี่
จัดการใส่เข้าไป
มีแก่แก่เนี่ย
ดูรอยด้วยนะครับรอย
กินคนหวงบาดเลย อีหลาต้องเรียน
ลักษณะนี้นะครับ
ไปเจอทางอื่นแบบบ่ว่าได้เนี่ย ทำไมพ่อแม่ก็ยังหวงอยู่
นี่ครับ เดี๋ยวนะครับ มันสงสัยจะผิดครับ โอเค รอยนี้นะครับ
คนอื่นก็ว่า
ให้มันตรงรอยนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็กดลงไป กดลงไป
ถ้าพ่อแม่
กดไม่ลงครับ
ก็บ่กล้ากินหลายดอกรู้อยู่ว่าอีหลากินหลาย พ่อกินมันก็กินกินกิน
มันไม่ลงครับ มันไม่ลง เพราะว่ามันติดนะครับ ติดอะไรเนี่ย ติดแล้วครับผม เรามีโอกาสแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น ถ้ามันไม่เข้าก็คือไม่เข้านะครับตรงนี้ แกะออกก่อนนะครับ ก่อนมันจะเข้าไปลึก โอเค หรือว่าเราต้องทาอันนี้ด้วยนะครับ ทาไปเยอะๆเลยดีกว่า ปื๊ดปื๊ด นี่ครับตรงโค้งมันนะครับ ตรงโค้งมัน ทาให้มันลื่นครับ ใส่ง่ายๆ เทคนิคใครก็เทคนิคมันนะครับ นี่ก็ใส่ให้เพื่อนๆดูนะครับ โอ้โห จับยังไม่อยู่เลยครับ จับยังจะลื่นตกเลยเนี่ย ยังว่าลื่นมาก โอเค เสร็จแล้วเราก็ลุยเลย หันทางให้ถูกด้วยนะครับ นี่เลย ลื่นปื๊ด ลื่นปื๊ด ได้ที่แล้วกดเลยครับ ป๊าบเข้าไป ไม่ลงครับ ไม่ลงเหมือนเดิม มีใครเทคนิคมันครับ กดไม่ลงครับ เฮ้ย กดไม่ลง อืม ทำไมไม่ลงคึบลงคึบ ติดอะไรเนี่ย ไม่ท่านจะติดทำไม เพราะแรงก็ไม่ได้ ก็ เคาะอันนี้นะครับ ไม่ใช่เคาะ ไม่ใช่เคาะขดลวดนะครับ นี่ครับ โอเคครับ เริ่มลื่นแล้วครับ ครับ เราก็จำเป็นต้องถอดข้างหลังออกก่อนนะครับ เพราะมันมีที่ว่างให้เคาะครับ เราถอดออกแล้วก็ค่อยเคาะอย่างนี้นะครับ โอเคไหมครับ เคาะเคาะไล่ๆไปครับ นี่เริ่มเข้าแล้วครับท่าน เข้าปื๊ดเข้าปื๊ดเลยครับ
โจ๊กคอหัก
โอเคนะครับ เข้าไปแล้ว นี่ครับ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่มาฝากเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆใส่ไม่ได้ก็เอาอย่างนี้เลยครับ เคาะเข้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เคาะจนสุดนะครับ ทีนี้พอเราขันน็อตถึงแล้วน็อตมันก็จะ ดันกันเข้าไปเองนะครับ เคาะแรงครับ เดี๋ยวเสียศูนย์นะครับ นี่ตรงนี้จะเข้าเข้าเยอะกว่านะครับ ตรงนี้เหลือเยอะกว่า แล้วก็เคาะทางฝั่ง โอเค เข้ากันแล้วครับผม ดูด้วยตาเปล่านะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ เอาตรงข้างหลังใส่เข้าไป แล้วก็ ดู mark นะครับ ดู mark mark เงี้ย หลังต้องขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอเค ครับบูชข้างหน้าผมไม่เปลี่ยนนะครับ ผมจะเปลี่ยนแค่บูชข้างหลังนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราเห็นรูตรงนี้ไหมครับผม เราก็สายไฟยัดเข้าไปในรูแล้วครับ ครับ ยังไม่ทันได้ตัดก็ได้นะครับ ยัดเข้าไปก่อน ยัดเข้าไปตามรูนี้เลยครับ ก็แหย่เข้าไป แหย่ให้หมดทุกเส้นนะครับ มันจะได้ไม่ยากนะครับ ถ้ามันกระจายอย่างนี้นะครับ เราก็ใช้ สกอตเทปนะครับ พันให้มันเป็นกระจุกนะครับ เราก็จะพันแหย่เข้าไปได้ง่ายขึ้นนะครับ เป็นกระจุกแบบนี้ครับ แล้วก็ แหย่เข้าไป แค่นี้นะครับ เราก็แหย่เข้าไปได้ง่ายได้ เสร็จแล้วนะครับ เราก็สายคาปายัดเข้าไปด้วยนะครับ ครับสายคาปาสองเส้นนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าแคปนะครับ หนึ่งจุดห้า ไมโครนะครับสำหรับ สายนี้ ยัดเข้าไปดึงไปครับ ดึงไปเรื่อยๆครับ ดึงไป ดึงสองสามเส้น ดึงไปด้วยกันนะครับ ดึงไป ดึงไป เสร็จแล้วนะครับ เราก็อย่าเพิ่งดึงให้สุดนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่บูท เอาบูทมานะครับ ใส่ข้างหน้าก่อนก็ได้นะครับ หรือข้างหลังก่อนก็ได้เช่นเดียวเช่นกันนะครับ ยัดเข้าไป อ่ายี่หาแล้วสิยัดไม่เข้าครับ คิดซะเนี่ย เอา หัวบานครับปัน เบอร์เราตีจนหัวบานครับ เกือบ เกือบเราเสียตัวนี้ไปนะครับ โอเค ไม่ไม่ ไม่นะ ไม่นะ ถ้าหัวบานเราก็เคาะหัวสิครับท่าน เราก็เคาะสิ เคาะยังไง เคาะอย่างนี้ครับ อ่า นี่ผมใช้กระดาษทรายนะครับ ขัดหัว ขัดเสร็จแล้วก็ลองยัดเข้าไปดู ไป เฮ้ย ไป เฮ้ย เย้ย ไม่เข้า เปลี่ยนแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆทั้งห้าหมื่นกว่าท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องเกษตร อีสานในการ ซ่อมพัดลมนะครับ มีคนสนใจมากเลยนะครับ ไม่คิดว่า จะมีคนติดตามเยอะขนาดนี้นะครับ ครับผมก็เสร็จแล้วก็งัดออกมานะครับ นี้เราจะเปลี่ยนบูทกันนะครับ นะครับ โอเค ตัวนี้ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ เราเปลี่ยนแค่บูทตัวนี้นะครับ นี้เราก็ไปหาบูทมาหนึ่งตัว บูทเราก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้มาหนึ่งตัวแล้วก็ ใส่เข้าไป แล้วก็ใส่กันนี้รองเข้าไป แล้วก็อันนี้หงายขึ้นนะครับ หงายแบบนี้นะครับ ตัวนี้มันเอียงนิดนึงนะครับ เราจะ ทำการให้มันตรงๆครับ เวลาเราใส่มันจะได้ใส่ง่ายๆนะครับ นี่ครับ บิดให้มันตรงๆนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใส่เข้าไปเลย ถ้ามันไม่ตรงนะครับ เราหาไขควงมานะครับไว้เตรียมไว้รอเลย มันตรงอยู่แล้วนะครับหนึ่งรูแต่รูที่สองที่สามมันอาจจะเคลื่อนที่นะครับ เราก็งัดเลยครับ งัดให้มันตรงให้ได้นะครับ ก็ดูครับรูมันตรงไหนครับ เราก็งัดเข้าไป ถ้ามันเข้าเราก็งัดออก ถ้ามันออกเราก็งัดเข้านะครับ เอาจนมันเข้าเลยครับ นี่ครับเข้าไปแล้วเห็นไหม มันไม่ยากเลยครับ เข้าง่ายมาก ของเคยเข้านะครับ ว่าไปนู่นเลย เสร็จแล้วนะครับ เราก็หงายมันขึ้นมา ค้อนเรามีนะครับ เราถูถูมันไปเลยครับ ถูถูไปอย่างนี้เลยครับ ครับ โอเค เรียบร้อยครับ เรามา งัดดูตรงนี้ครับ มันแน่นนะครับ ไม่หลวมกอกแกกกอกแกกก็ โอเคใช้ได้นะครับ อันนี้ก็ พอประมาณ โอ้ ตรงนี้รอยมันเด้งออกมาทีเนาะ แต่ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ยังไม่ หลวมเท่าไหร่นะครับ โอเค โอเคครับ ยังได้อยู่ ถ้ามันไม่แน่น อาจจะเป็นเพราะเราตอกไม่นั้นก็ได้นะครับ เราก็จะหาอะไรรอง แล้วก็งัดขึ้นนะครับ แล้วก็ตอก โอเคนะครับ เสร็จแล้วครับ ทีนี้เราก็ลองเอานี่มาแหย่ดูนะครับ มันหลวมหรือเปล่า อ้าวอันนี้ดันหลวมพอดีครับ เมื่อกี้ต้องใส่บูทมีปัญหานะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ สงสัยจะให้เราเปลี่ยนบูทนะครับ ปั๊บโอ้โห เข้าง่ายได้เหลือเกิน เอานี้เราจะหลุดออกมาทำไมเนี่ย แล้วท่านจะหลุดออกมาทำไม แล้วก็หนีบเข้าไปให้มันลงล็อกมันนะครับ เพราะว่าบางตัวมันไม่เข้านะครับ ก๊อปเข้าไป ไม่อยากเข้าใช่ไหม ไปแล้วครับผม โอเค แล้วก็ ดึงสายแล้วก็ สอดตามเข้าไป ดึงสายแล้วก็แย่ แย่ตามไปแย่ให้เข้ารูนะครับ รึบเข้าไป เรื่องแย่นี่ถนัด ถนัดมากเรื่องแย่นะครับ อ่ะติดอีหยังอ่ะ เข้าไปที่เฮ้ย โอเคเข้าแล้วครับปึ๊บ เรียบร้อยเข้าสนิทสนมเลย ชักดูครับ ระยะชักพอดีครับไม่เยอะไม่น้อยเกินไป อุ้ย นี่ไม่นี่ นี่ไม่ใช่แล้วครับ สงสัยจะลืมอะไรสักอย่างออกมาก่อนครับผม ว่าแล้ว ลืมใส่นะครับโอ้โหใจร้อนไปนิดนึงนะครับท่านผู้ชม ลืมใส่บูทนะครับเอาออกมาก่อนครับ อย่าดึงแรงครับเดี๋ยวสายขาดเดี๋ยวงานเข้านะครับอันนี้เป็นการต่อ ใส่ขดลวดใหม่นะครับ อะไรเกิดขึ้นอยู่ตรงนี้ นี่ครับ ลืมสองตัวนี้ครับ เราก็ใส่ไปเรียบร้อย ทีนี้เราก็ใส่นะครับ โอเคเราใส่เลยครับผม โอเคครับ ลองชักดูนะครับ นี่ครับ ระยะชักนิดเดียวนะครับ แบบนี้ครับ โอเค ใส่น็อตเลยครับผม ครับเพื่อนครับ ก็ใส่เสร็จนะครับ ลองหมุนดูนะครับ หมุนตามได้คล่องตัวอย่างนี้ครับ สองสามรอบนะครับ ก็โอเคใช้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าหมุนไม่หมุนตามเลยนะครับ มันแน่นนี่ก็ใช้ไม่ได้นะครับ ถ้ามันแน่นนะครับ เราก็เคาะอย่างนี้ครับ ให้บูทมันคลายตัวนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ เสร็จแล้วก็ถึงวิธีการต่อสาย ก็จะมีสองวิธีให้เราเลือกนะครับ คือเอาสายนี้ยัดเข้าไปในรูนี้นะครับรูเดิมนี้ครับ กับยัดเข้าไปในตามสายเดิมนะครับ กับอีกวิธีหนึ่งนะครับ เราตัดตรงนี้แล้วก็ต่อตรงนี้เลยนะครับ ตัดเข้าสายเดิมนะครับ แต่เราจะไม่รู้เบอร์ว่าเบอร์คือเบอร์อะไรนะครับ นอกจากเราจะมีมิเตอร์วัดนะครับ ทีนี้ถ้าอยากให้สวยงามนะครับ เราก็แหย่ลงไป แล้วก็ไปต่อข้างล่างครับ เอาเป็นว่าผมเลือกแหย่ลงไปแล้วกันนะครับ ครับเพื่อนครับนี่คือฟิวหลอดแก้วนะครับ ซึ่งหลายคนถามมาว่าต่อได้ไหมครับ ก็คือนี่สายไฟบ้านนะครับ เข้าจะผ่านฟิวหลอดแก้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเข้ามาเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับ อ่า หรือว่า เราจะให้มันผ่านเข้าไปที่สีขาวนี่ก็ได้ครับ คือสาย นี่ครับ สายเข้าขดลวดมอเตอร์ก็ได้เช่นเดิมนะครับ เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นสายเก่านะครับ ผมจะดึงออกมานะครับ ดึงออกมาเลย ทีนี้เราก็เอาสายใหม่ที่เราพันมานะครับ ซื้อเข้ามา ออกมารูเดิมนี่นะครับ ครับเพื่อนครับ มันก็โผล่มาแค่นี้เดียวนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ โผล่มาแค่ไหนก็ช่างครับ ขอให้เราจับได้ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาสายเดิมนี่นะครับ ที่เห็นอยู่นะครับ เรารู้เลยครับว่า สายไหนคือเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามครับ เพราะว่าเราดูตรงนี้นะครับ ดูกัน หนึ่งสองสามอย่างนี้เลยนะครับ เราจะไม่ตัดนะครับ เราจะตัดเหลือเผื่อๆไว้นะครับ ก็ตัดตรงนี้เลยนะครับ ครับเพื่อนครับ เราก็ ปอกสายนะครับ ให้ครบ ขอบคุณทางด้านลุงวินมอไซค์ด้วยครับ ที่เข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับ ในช่องเราซ่อมได้นะครับ ติดตาม กดรูปกระดิ่งไว้นะครับ ขอบคุณคุณลุงมากนะครับ มีอันใดก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับ หรือว่าเข้าไปในกลุ่มเราซ่อมได้นะครับ ถามเพื่อนๆกันได้นะครับ เพราะว่าหลายคน ก็ซ่อมเป็นแล้วนะครับ แล้วก็เก่งแล้วด้วยนะครับ ครับ เราก็ปอกทุกสายเลยครับ ทีนี้เราจะมาต่อสายกัน วิธีการต่อง่ายมากครับ เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าสายไหนคือสายไหนนะครับ ขดลวดใหม่ที่เราซื้อมานะครับเขา mark ไว้ให้เรานะครับ ชัดเจน เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ซูมเข้าไปเลยดีกว่า ปรื๊ดเข้าไป โอเค เอาเป็นสายสายแรกนะครับ คือสายสีแดงนะครับ เขาจะขมวดไว้นะครับ ถ้าถ้าเราถามเขานะก็จะขมวดเป็นสายไฟบ้านนะครับ สีเขียวนะครับ สีนี้นะครับ เป็นเบอร์หนึ่งนะครับเขา mark ด้วยหัวแรงไว้หนึ่งเบอร์ สีดำนะครับ สีดำเป็นเบอร์สามนะครับเขา mark ไว้สามเบอร์นะครับ จะเห็นได้ชัดว่าหนึ่งสองสามนะครับ สีฟ้านะครับ เขาจะ mark ไว้สองนะครับ คือเบอร์สองนะครับ ส่วนสีขาว สีขาวนี่เป็นสายว่างนะครับ ก็คือเป็นสายที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ เราสามารถตัดทิ้งได้เลยนะครับ อันนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆไป พันนะครับ ต้องถามเขาให้แน่ใจก่อนนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ เราจะเอาเบอร์สายไฟบ้านนะครับ เราจะดูจาก ตัว นี้คือสายไฟบ้านเข้าสีขาวนะครับปุ๊บเราก็เอาเส้นสีขาวมา อันนี้เราเขากำหนดไม่ให้สายไฟบ้านคือสีแดงนะครับ เราก็เอาสีขาวนะครับ มาพันใส่กับสีแดงเลย ครับลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ ครับสีขาวใส่กับสีแดงครับ ลักษณะผมใช้ท่อหดนะครับ ท่อหดนี้เพื่อนๆไปซื้อมานะครับ ถูกมากครับ เส้นละห้าบาทหนึ่งเมตรนะครับ นะครับ แล้วก็มาดูสีอะไรก่อนก็ได้ครับ เอาเป็นสีดำนะครับ เบอร์ เอาเบอร์หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ จะได้ไล่ตามสายเลยครับ เบอร์หนึ่งรู้สึกจะเป็น เขา mark ไว้นะครับ เป็นสีเขียวนะครับ สีฟ้านี่เบอร์สองครับ สีเขียวนะครับ เบอร์หนึ่ง แล้วก็ปอกสายอีกนิดนึงนะครับ สำหรับเบอร์หนึ่งของสวิตช์ไฟนะครับ เรากดดูครับ อันนี้เป็น ตัวนี้เป็นตัวที่กดเบอร์ออกนะครับ เบอร์หนึ่งก็ต้องอยู่ข้างๆนี้ครับ นี่คือเบอร์หนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเราก็ไล่มาดู มันจะมี เส้นนะครับ คือเส้นนี้นะครับ เป็นสายสีดำนะครับ เราก็มาดูที่ปลายสาย สายสีดำอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะ คู่กับสีเขียวที่เราทำไว้ที่เขา mark ให้เรานะครับ สีนี้นะครับ เราก็เอาสีดำมาพันใส่ กับสีเขียวนะครับ โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยครับ สีดำเข้าสีเขียว สำหรับเพื่อนๆที่เข้าใจแล้วดูแล้วเข้าใจแล้วนะครับ ผ่านได้เลยนะครับ ไม่ต้องดูเพิ่มก็ได้นะครับ ก็ไว้คลิปไหนที่สงสัยก็ก็ ดูกันนะครับ เพื่อนๆที่เข้าใจแล้วก็กดผ่านได้เลยนะครับ อ่า ทีนี้อ่าเพื่อนๆจะดูว่าเหลือสองเส้นนะครับ นั่นก็คือเบอร์สองกับเบอร์สามนะครับ เราก็ไล่จาก อ่าตรงสวิตช์มาเลยนะครับ เบอร์สองเบอร์สามสีอะไรนะครับ เบอร์สองก็คือสีแดง สีแดงเราก็มาดูที่ปลายสายนะครับ ก็คือสีแดงแล้วก็เขา mark ไว้ให้เราก็คือสีฟ้านี่ครับ เป็นสีเบอร์สองนะครับ เราก็ใช้สีฟ้าเป็นเบอร์สองได้ แล้วก็สีดำก็เบอร์สามแค่นี้ก็จบ ในการต่อสายแล้วนะครับผมครับเพื่อนครับก็ สาย capa นะครับ มันมีอยู่สองสายครับ สีแดงกับสีขาวนะครับ หลายคนว่ามันมีขั้วบวกขั้วลบไหมครับ ไม่มีนะครับ capa หนึ่งจุดห้า ใส่ฝั่งซ้ายก็ได้ฝั่งขวาก็ได้นะครับ สลับสายได้นะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาบักกีสายเข้าไปนะครับ แล้วก็จะทำการ อลอง test ดูนะครับพัดลมมิตซูบิชินะครับ รุ่น สิบหก นิ้วนะครับ ซึ่งอาการช็อตนะครับ คือเปลี่ยนสายขดลวดแล้วก็ต่อสายไฟใหม่ เปลี่ยนเสร็จนะครับ แล้วเรา พัดลมจะหมุนปกติหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผมร้อยครับเพื่อนๆครับ ก็เป็นมิตซูนะครับ ซึ่งเปลี่ยน ขดลวดนะครับ ใหม่นะครับ ซึ่ง นี้ก็เปลี่ยนแกนเป็นบูทนะครับ เปลี่ยนครบเลยนะครับ ก็มาเสียบปลั๊กกันดูนะครับ โอ้กดเลยครับเบอร์หนึ่งเลยครับ โอเคครับเบอร์หนึ่งหมุนปกตินะครับ
โอ้เดี๋ยวค่อยมาลูก
เบอร์หนึ่งหมุนปกตินะครับ ยกขึ้นอ๋อนี่หลุดเลยครับ ไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ดึงแรงหลุดครับผม โอ้ตัวนี้หักนะครับ
ยังลูกยัง
เขี้ยวหักนะครับตัวนี้ต้องหาให้เปลี่ยนลูกค้าใหม่นะครับ เดี๋ยวได้ตัวนี้มานะครับเดี๋ยวลองใส่ดูนะครับ โอเคพอได้อยู่นะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ไม่อยู่นะครับดึงแล้วหลุด น่าจะไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับตัวนี้ก็เกิดอาการดึงแล้วหลุดเลยครับ ส่วนตัวของมันนะครับหลุด ก็คือหักไปเลยนะครับเขี้ยวหักไปข้างหนึ่ง เดี๋ยวผมจะลองเอาไฟลนดูนะครับ ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ พอลนเสร็จแล้วก็บีบลงไปหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมปิดพัดลมก่อนครับ ลนลนนิดนึงนะครับ อันนี้คือการแก้ปัญหานะครับเพราะว่าบางทีเราไม่มีเวลาไปซื้อนะครับหรือว่า เเราไม่ สามารถที่จะไปซื้อได้เลยนะครับแต่ลูกค้าต้องการเลยนะครับเราก็ต้องแก้ปัญหานะครับ ถามว่ามันใช้ได้เต็มร้อยไหมครับมันไม่มีอะไรเต็มร้อยหรอกครับ บีบลงไปนิดนึงนะครับแล้วก็ลองกดลงไป ปล่อยไว้สักพักนะครับให้มันแข็งตัวก่อนนะครับอย่าเพิ่งดึงนะครับ ครับลองดึงดูนะครับ กดลงไปครับ โอเคครับ มันไม่หลุดก็โอเคแล้วครับผม โอเคใช้ได้นะครับ ผมสำหรับเครื่องนี้นะครับก็ เราเปลี่ยนขดลวดใหม่แล้ววิธีการต่อสายนะครับเราก็เปลี่ยนแกนเปลี่ยนบูช สามอย่างด้วยกันนะครับ อาการก็ปกตินะครับส่งลูกค้าได้นะครับขอบคุณเพื่อนเราซ่อมได้ทุกท่านนะครับขอบคุณทั้ง ห้าหมื่น กว่าท่านที่ ให้การไว้วางใจติดตามช่องเกษตรอีสานนะครับมา สาม ปีนะครับที่ผ่านมาขอบคุณมากๆนะครับเพื่อนที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับแล้วกดคำว่าติดตามแล้วก็จะเป็นรูปกระดิ่งขึ้นนะครับกดรูปกระดิ่งไว้ด้วย แล้วเราจะเจอกันในคลิปต่อไปต่อไปเรื่อยๆเรามาเป็นเพื่อนกันนะครับเราซ่อมได้นะครับในช่องเกษตรอีสาน ขอบคุณครับสวัสดีครับ